คุณผู้ฟังเคยสังเกตเห็นหุ่นไม้ทรงไทยยกมือไหว้สวัสดีที่มักจะตั้งอยู่ในโรงแรมเก่าๆไหมครับ มันเป็นหุ่นไม้ที่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคนเข้าโรงแรมอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวอะไร แต่ในปัจจุบันที่โรงแรมมีการปรับเปลี่ยนกันมากขึ้น หลากหลายโรงแรมเขาไม่ได้มีการนำเอาหุ่นแบบนี้มาตั้งแล้วนะครับ ทำให้นานวันเข้าหลายคนก็แทบจะไม่รู้จักเจ้าหุ่นตัวนี้กันแล้ว เวลาเห็นกันก็จะมองว่ามันน่ากลัวมากกว่าสิ่งสวยงามที่จะตั้งอยู่บริเวณล็อบบี้โรงแรม เช่นเดียวกับเรื่องของคุณอิฐในวันนี้ครับ ที่ตัวของเขาได้เปิดฟิตเนสมา แต่พอเข้าช่วงที่โควิดระบาดก็กลับกลายเป็นขาลงของธุรกิจฟิตเนสไป ทีนี้ครับตอนนั้นมันมีเพื่อนคนหนึ่งติดต่อมาว่ามีเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่งเขาเสียชีวิต แล้วก็ที่โรงแรมจะมีหุ่นไม้แบบนี้ตั้งอยู่ ซึ่งเมื่อก่อนในโรงแรมเรียกว่าค่อนข้างที่จะซบเซาพอสมควร พอได้มีการขนเจ้าหุ่นไม้นี่มาตั้งไว้ ก็ทำให้ธุรกิจโรงแรมดีขึ้นได้บ้าง จึงได้มีการแนะนำให้คุณอิฐครับ ลองไปนำเอาหุ่นพวกนี้มาตั้งดูบ้าง เผื่ออะไรๆจะดีขึ้น ด้วยความที่มันไม่มีอะไรจะเสียครับ คุณอิฐเขาก็ไปเอามาตั้งจริงๆ ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะพาคุณอิฐไปพบกับความสยองขวัญที่เขาจะต้องพบเจอหลังเอาพวกมันมาตั้งไว้หน้าร้านตัวเองครับ เดี๋ยวถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เราไปฟังพร้อมกันครับ กับเรื่อง หุ่นไม้สวัสดี เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณอิฐครับ เขาเล่าว่าช่วงประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังโควิดเริ่มซาลง เศรษฐกิจหลายอย่างเริ่มกลับมาฟื้นฟูครับ แต่สำหรับธุรกิจเล็กๆอย่างฟิตเนสของเขา มันยังไกลคำว่าฟื้นตัวได้ คุณอิฐเปิดฟิตเนสเล็กๆอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดแห่งหนึ่งในภาคเหนือครับ เป็นห้องเช่าชั้นล่างของอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง ช่วงก่อนเกิดการระบาดของโควิด ที่ฟิตเนสของคุณอิฐมีลูกค้าเข้ามาแน่นทุกเย็น มีทั้งวัยทำงาน นักเรียน หรือนักกีฬา เรียกได้ว่าตอนนั้นฟิตเนสของคุณอิฐเป็นฟิตเนสที่คนเข้าเยอะมากในพื้นที่ตรงนั้นเลยครับ เพราะนอกจากราคาที่ถูกแล้ว ในละแวกใกล้เคียงก็แทบไม่มีฟิตเนสอื่นๆมาเปิดเลย แต่พอโรคระบาดเข้ามาถึงไทย ลูกค้าก็หายไปเกือบหมด อีกทั้งตอนที่รัฐบาลมีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโรค จึงทำให้เขาต้องปิดฟิตเนสไปอีกหลายเดือน และถึงแม้เขาจะได้กลับมาเปิดใหม่อีกครั้ง หลังการล็อกดาวน์เสร็จสิ้นแล้ว แต่คนก็ยังกลัวการใช้สถานที่ร่วมกับคนอื่นครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เสี่ยงอย่างฟิตเนส เรียกว่าหลังล็อกดาวน์คนยังไม่กล้ากลับเข้ามาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมนั่นแหละครับ บางวันคุณอิฐเขานั่งเฝ้าร้านจนปิด มีลูกค้ามาเข้าร้านทั้งวันแค่คนสองคน เขาพยายามทำทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดราคาคอร์ส ยิงโฆษณา ทุกอย่างเท่าที่คนธรรมดาคนหนึ่งจะทำได้ มันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับ จนกระทั่งครั้งหนึ่งเขาก็มีความคิดแวบเข้ามาในหัวว่า อยากจะเซ้งที่นี่ไปให้มันจบๆเรื่อง จนกระทั่งวันหนึ่งมีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา คนที่โทรเข้ามาเป็นเพื่อนของคุณอิฐครับเป็นพี่ที่สนิทกันมากแกชื่อว่าพี่แชมป์พี่แชมป์แกทำร้านขายของเก่าอยู่ในเมืองก็มีการโทรมาคุยตามปกติกันอยู่บ่อยๆครับ ทั้งสองมีการพูดถึงเรื่องความเดือดร้อนที่ได้รับหลายครั้งคุณอิฐก็ได้มีการเล่าถึงปัญหาที่ตัวเองกำลังเจอให้พี่แชมป์ฟังครับโดยครั้งนี้ตอนที่แกโทรเข้ามา แกเริ่มด้วยคำพูดก่อนเลยครับว่า อิฐ มึงยังไม่มีของตั้งหน้าร้านใช่ปะกูมีอย่างหนึ่งอยากให้ลองดู พี่แชมป์ได้มีการส่งรูปมาทางไลน์ครับ รูปที่เขาส่งมามันเป็นรูปหุ่นไม้ผู้หญิงยกมือไหว้สองตัวมันคือหุ่นที่คุณผู้ฟังสามารถเห็นได้จากโรงแรมเก่าๆไอหุ่นที่ยกมือไหว้สวัสดีที่มักจะวางอยู่ตรงล็อบบี้โรงแรมนั่นแหละครับ ลักษณะของหุ่นตัวนี้สูงประมาณเกือบเมตรครึ่งแต่งชุดไทยสีแดงหน้ายิ้มเล็กน้อยพอคุณอิฐเขาเห็นรูปที่พี่แชมป์ได้มีการส่งมาคุณอิฐเขาก็พูดแซวๆไปว่านี่มันหุ่นหน้าร้านนวดนะพี่ไม่ใช่หน้าฟิตเนส พี่แชมป์เนี่ยเขาก็ตอบกลับมาครับเหมือนจะไม่ได้พูดเล่นนะว่ากูรู้ว่ามันดูแปลกแต่มึงฟังนะหุ่นสองตัวนี้ไม่ธรรมดาเจ้าของเดิมก็เป็นเจ้าของโรงแรมเก่าๆโรงแรมเขาเนี่ยก็เปิดมานานแล้ว ก่อนจะได้หุ่นตัวนี้มาโรงแรมเงียบไม่มีคนเข้าจนแทบจะปิดกิจการ แต่ตอนนั้นเจ้าของไปได้ไอ้หุ่นสองตัวนี้มาไปตั้งหน้าประตูโรงแรม ไม่นานนักลูกค้าก็เยอะขึ้นจนน่าตกใจจนสุดท้ายเขาก็สามารถเปิดโรงแรมอยู่ต่อมาได้เป็นอีกสิบสิบปีตัวของคุณอิฐครับเขาไม่ใช่คนที่เชื่ออะไรแบบนี้เลยถามกลับไปว่า ถ้ามันดีแล้วทำไมถึงขายวะพี่ พี่แชมป์ก็อธิบายครับว่าโรงแรมนั้นพ่อซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมเพิ่งจะเสียชีวิตไป ลูกชายจะมาทำต่อแต่ไอ้ลูกชายเนี่ยมันจะรีโนเวทโรงแรมใหม่กะจะเปลี่ยนเป็นสไตล์มินิมอลเหมือนที่อื่นๆที่เขาฮิตกันเลยอยากเคลียร์ของเก่าทิ้งและมันเองก็ไม่เชื่อด้วยว่าหุ่นนี้ที่พ่อซื้อมาช่วยให้โรงแรมนี้อยู่รอดมาได้ แต่ในเมื่อมันไม่เอาจะทิ้งก็เสียดายกูเลยมาลองถามมึงดูเผื่อว่ามึงจะสนใจหรือมึงลองไปดูเองก่อนก็ได้อย่าเพิ่งตัดสินใจจากในรูปยังไงก็ไม่มีอะไรให้เสียอยู่แล้วนี่ พี่แชมป์ก็ตอบมาแบบนี้ครับเพราะคำว่าไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วของพี่แชมป์ทำให้ตอนนี้คุณอิฐก็เริ่มคิดแบบนั้นแล้วจริงๆครับ เพราะยังไงก่อนหน้าก็คิดอยากจะเซ้งร้านแล้วมาลองดูทางนี้อีกสักทางนึงก็คงจะไม่เป็นไร สองวันต่อมาครับคุณอิฐขับรถไปดูที่โรงแรมจริงๆโรงแรมดังกล่าวเป็นตึกสามชั้นแบบเก่าอยู่ในซอยแคบๆห่างตัวเมืองนิดเดียวในขณะนั้นครับภายในล็อบบี้ว่างเปล่ามีฝุ่นจับตามโต๊ะไม้และของที่วางกองไว้รอเคลื่อนย้ายหรือนำไปโละทิ้ง ส่วนหุ่นสองตัวนั้นครับวางอยู่บริเวณหน้าประตูทางเข้า ตอนนี้คุณอิฐได้เห็นถึงลักษณะของหุ่นทั้งสองตัวนั้นแล้วจริงๆ ตาหุ่นเป็นกระจกฝังในเนื้อไม้ครับไม่ใช่แค่การเพ้นสี หน้าของหุ่นดูอมยิ้มเล็กน้อยมือประสานไหว้ตรงอก หุ่นหนึ่งมีคราบสีดำคล้ายยางไม้ตรงรอยต่อหัวกับลำตัวจากสภาพของไม้ดูค่อนข้างเก่าพอสมควรครับแต่ก็ไม่ได้ดูโทรมยังดูเป็นของที่แข็งแรง คุณอิฐเขาบอกครับว่าหลังจากที่ได้เห็นหุ่นทั้งสองตัวนี้แล้วก็รู้สึกถูกชะตาแปลกๆในวันนั้นเขาจึงได้รับหุ่นตัวนี้กลับมาด้วย พอกลับมาถึงฟิตเนสเขาก็เอามันมาวางไว้ตรงประตูทางเข้าหุ่นตัวหนึ่งอยู่ทางซ้ายอีกตัวหนึ่งอยู่ทางขวา แฟนของเขาถามครับว่าดูแปลกๆอ่ะจะเอามาวางไว้ตรงนี้เลยเหรอ คุณอิฐยิ้มครับแล้วก็ตอบไปแค่ว่า ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเขาว่ามันช่วยเราก็มาลองดูหน่อย เวลาผ่านไปไม่ถึงเดือนครับหลังตั้งหุ่นไม้สองตัวนี้เอาไว้หน้าฟิตเนสลูกค้าก็เริ่มกลับมาอย่างเห็นได้ชัดเจน เขาไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะโปรฟิตเนสที่เขาเพิ่งตั้งมาใหม่หรือเพราะหุ่นทั้งสองตัวที่ช่วยเอาไว้จริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่ๆก็คือรายได้เริ่มกระเตื้องขึ้นครับ ให้พอเอามาจ่ายภาระหนี้สินที่พลุงพลัง คุณอิฐเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งครับ เขาทำงานดูแลฟิตเนสของตัวเองอย่างหนักเนื่องด้วยว่าก่อนหน้านี้ก็มีการลดพนักงานลงและตอนนี้ก็ยังไม่กล้าที่จะเสี่ยงเพิ่มพนักงานใหม่เข้ามาเพราะต้องดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆก่อน ทำให้ตอนนี้งานของคุณอิฐเรียกได้ว่าล้นมือมากๆและตัวเขาก็ไม่ได้คิดถึงหุ่นหน้าร้านอีกเลย จนกระทั่งเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นครับ คนแรกที่พูดถึงคือคุณจอย คุณจอยเป็นพนักงานที่ช่วยดูแลร้านครับ คุณอิฐบอกว่าวันนั้นเป็นวันธรรมดาลูกค้าเริ่มทยอยกลับกันตั้งแต่ก่อนสี่ทุ่ม พอเห็นว่าลูกค้ากลับกันจนหมดก่อนที่จะปิดร้านจอยก็ได้แวะเข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำตามปกติ ตอนเธอกลับออกมาเธอก็พุ่งตรงมาถามคุณอิฐแบบไม่แน่ใจครับว่า พี่ เมื่อกี้ในห้องน้ำมีใครเข้าไปไหมคะ ตอนที่หนูกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่เหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆและก็มีเสียงคนหัวเราะดังเป็นเสียง
ฮิฮิฮิ
คุณอิฐตอบทันทีครับไม่มีใครเข้าไปนะ ตอนนั้นคุณอิฐก็ตอบแค่ผ่านๆไม่ได้คิดอะไรครับเพราะคิดว่าอาจจะเป็นเสียงจากร้านข้างๆมันลอดมาหรือจอยอาจจะคิดไปเองอีกอย่างหากจะมีคนเข้าไปจริงๆก็จะต้องเดินผ่านหน้าเคาน์เตอร์บริเวณที่เขายืนอยู่ก่อน สองสาม วันถัดมาช่วงเวลาใกล้ปิดยิมเหมือนเดิมตอนที่คุณอิฐกำลังนั่งทำบัญชีอยู่หน้าเคาน์เตอร์ มีลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาถามหลังออกจากห้องน้ำว่า ร้านนี้มีพนักงานผู้หญิงอยู่เยอะไหมคะเมื่อกี้ตอนที่กำลังใช้ส้วมอยู่ได้ยินเหมือนเสียงผู้หญิงสองคนคุยกันอยู่ห้องข้างๆแต่เสียงมันเล็กแหลมจนจับใจความไม่ได้ บางทีก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆเหมือนแกล้งกันอยู่ในห้องน้ำ คุณอิฐเริ่มเงียบครับแต่ก็ยังคงคิดว่าคงจะมีใครเข้าไปและเขาไม่ทันสังเกตหรือเปล่าแต่ตอนนี้คุณอิฐก็เริ่มเอะใจแล้วจริงๆกับเหตุการณ์ที่มีคนนำมาเล่าครับ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ ครั้งหนึ่งลูกค้าสองคนพูดเรื่องคล้ายกันในวันเดียวกันแต่คนละเวลา คนหนึ่งเป็นลูกค้าเก่าที่ใช้บริการมานานครับ เธอมักมาออกกำลังกายช่วงสามทุ่มเป็นประจำ ในคืนนั้น เธอมาบอกกับคุณอิฐว่า หนูอาจจะคิดไปเองนะครับพี่ แต่ห้องน้ำที่นี่เหมือนมีผีอ่ะ หนูรู้สึกเหมือนเห็นคนเดินแวบเข้าแวบออกหลายครั้งแล้ว ส่วนอีกคนครับเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบ เขาพูดติดตลกครับว่าฟิตเนสดูดีนะพี่ แต่ห้องน้ำโคตรหลอนเลยว่ะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ ผมแอบได้ยินมาหลายรอบแล้ว จากนั้นมาครับ มีลูกค้าบางคนเริ่มไม่กล้าเข้าห้องน้ำตอนดึก บางคนก็ไม่ได้สมัครยิมต่อ ลูกค้าประจำที่เคยอยู่นานๆ เริ่มรีบกลับก่อนสี่ทุ่ม บรรยากาศฟิตเนสหลังสามทุ่มเหมือนจะกลับมาเงียบอีกครั้งหนึ่ง ถึงตอนนี้แหละครับ คุณอิฐเริ่มคิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และคงมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแล้ว เขาไม่คิดว่ามีผีด้วยซ้ำครับ แต่คิดว่าอาจมีลูกค้าบางคนทำตัวแปลกๆหรือเปล่า มีอยู่คืนนึงหลังเสร็จงานทุกอย่าง ลูกค้ากลับกันจนหมดแล้ว คืนนั้นคุณอิฐเขาเดินไปเปิดกล้องวงจรปิดย้อนหลังครับ เพื่อตรวจสอบดูช่วงวันและเวลาที่มักจะมีคนเข้ามาแจ้ง กล้องวงจรปิดตัวเดียวที่พอจะเป็นความหวังในการจับผิดสังเกตอะไรสักอย่างได้ อยู่บริเวณหน้าห้องน้ำพอดี เดี๋ยวผมขออธิบายลักษณะของบริเวณนั้นก่อนนะครับ ถ้าเราเดินเข้าร้านมา ทางซ้ายมือจะเป็นโต๊ะเคาน์เตอร์แนวยาว ทางขวามือจะมีกระจกกั้น ซึ่งภายในเป็นห้องฟิตเนสที่คนจะออกกำลังกายกัน หากมองตรงเข้าไปครับ จะเป็นหลังบ้าน ซึ่งจะเห็นห้องน้ำพอดี โดยห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายจะอยู่ติดกัน ส่วนบริเวณหน้าห้องน้ำทางขวามือจะมีบันไดสำหรับใช้ขึ้นไปชั้นสองของตัวอาคาร ซึ่งไม่ได้มีการเปิดใช้งานครับ เจ้าของตึกเขาเปิดให้คุณอิฐเช่าแค่ชั้นแรก มองขึ้นไปก็จะเห็นแค่ความมืด ซึ่งกล้องที่ติดอยู่หน้าห้องน้ำจะทำให้มองเห็นบันไดทางขึ้นชั้นสองได้ด้วย คุณเอกเขาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเกือบจะสี่ทุ่ม ในตอนแรกกล้องยังไม่มีการบันทึกอะไรที่ผิดปกติ หลังจากที่คุณเอกดูไปเรื่อยๆ สิ่งที่ทำให้เขาต้องตกใจสุดขีดคือ ภาพวงจรปิดสามารถบันทึกภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง สวมชุดไทยสีแดง กึ่งวิ่งกึ่งเดิน ลงมาจากบันไดด้านบน หน้าตาของเธอเรียบเฉยครับ มีรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้า เธอเดินสับขาลงอย่างเร็ว แล้วก็หายเข้าไปในห้องน้ำหญิง เป็นที่แน่นอนครับว่าไม่มีใครไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือลูกค้าที่จะใส่ชุดแบบนั้น และก็คงไม่มีใครที่จะสามารถขึ้นไปด้านบนได้โดยไม่มีเหตุผลจำเป็น คุณเอกนั่งจ้องวิดีโอตาค้างอยู่นานครับ พยายามกอภาพยาวไปหลังจากที่เธอวิ่งเข้าห้องน้ำ เขาพยายามดูช่วงเวลาหลังจากนั้นครับ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็ไม่พบว่ากล้องสามารถบันทึกภาพใครออกจากห้องน้ำได้เลย ตอนนั้นคุณอิฐเริ่มตั้งใจสิ่งที่ลูกค้าหลายๆคนพูดมากขึ้นและเริ่มสังเกตสิ่งที่ปกติเขาไม่เคยใส่ใจคือ หุ่นไม้หน้าร้านครับ ก่อนหน้านั้นหุ่นทั้งสองตัวคือของตกแต่งเฉยๆเขาวางไว้หน้าฟิตเนสฝั่งซ้ายและขวาของประตูทางเข้า หุ่นผู้หญิงยกมือไหว้ในชุดไทยสีแดงยืนพนมมือด้วยท่ายิ้มเรียบเฉย แต่ช่วงหลังครับเขาเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าตำแหน่งของหุ่นมันเปลี่ยนไปเล็กน้อย จากที่ก่อนหน้าเหมือนมันจะมองตรงออกหน้าถนนไปตอนนี้เหมือนมันจะหมุนตัวเล็กน้อยคุณเอกรู้สึกแปลกใจครับแต่ก็ไปขยับให้มันอยู่ในลักษณะเดิม ผ่านไปไม่กี่วันมีลูกค้าผู้หญิงวัยรุ่นสองคนเดินเข้ามา คนหนึ่งพูดแบบติดตลกครับว่าพี่ทำไมเอาหุ่นแบบนั้นมาตั้งหน้าร้านล่ะ ปกติเห็นแต่จะอยู่ในโรงแรมเก่าๆหนูว่ามันน่ากลัวนะ บางทีก็รู้สึกเหมือนมันจ้องมาและยิ้มให้หนูอยู่ตลอดเลย คุณอิดฟังแล้วหัวเราะแห้งๆครับเขาบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาคงแซวกลับไปเล่นๆแต่ตอนนั้นเขากลับรู้สึกว่าลูกค้าคนนี้พูดจริงครับ หลังหลายคืนที่เขาได้ยินเรื่องเสียงหัวเราะและกล้องสามารถจับภาพหญิงสาวชุดไทยเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วไม่กลับออกมาคุณอิดเริ่มรู้สึกว่าตัวเองควรอยู่เงียบๆในร้านสักคืน คอยสังเกตบรรยากาศรอบร้าน เขาอยากดูเองกับตาครับว่าทุกอย่างที่ได้เห็นหรือได้ยินมันคืออะไร ในคืนนั้นเป็นคืนวันพุธช่วงกลางสัปดาห์คนมักจะเข้ามาใช้บริการน้อยลูกค้าคนสุดท้ายออกจากฟิตเนสไปตอนสี่ทุ่มสิบห้า พนักงานกลับหมดแล้วไฟในร้านถูกปิดไปครึ่งหนึ่ง เหลือเฉพาะแสงส้มจากหลอดประหยัดไฟบริเวณทางเดิน คุณอิดเดินไปเดินมาในร้านครับตรวจนั่นตรวจนี่ไปเรื่อยทำเป็นไม่คิดอะไร แต่ทุกก้าวที่ยิ่งเข้าใกล้ห้องน้ำหัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาหยุดยืนอยู่ที่เชิงบันไดตรงข้างห้องน้ำหญิง จุดนี้เป็นมุมอับครับไม่มีหน้าต่างเป็นมุมที่กล้องวงจรปิดจับภาพไม่ได้ เขายืนอยู่ได้สักแป๊บหนึ่งครับอยู่ๆวิทยุที่ติดมากับลำโพงมันก็ขึ้นสัญญาณขึ้นมาเอง วิทยุมันเล่นเพลงไทยเดิมเก่าๆครับ ย้ำว่าเป็นเพลงไทยเดิมเพลงลูกกรุงแบบสุนทราภรณ์นะครับไม่ใช่เสียงดนตรีไทยอะไรทั้งนั้น ตอนนั้นคุณอิดเริ่มสะดุ้งตกใจ หันหน้ามองกลับไปหน้าร้านอย่างรวดเร็วในขณะที่เขากำลังจะเดินไปตรวจสอบอยู่นั่นเองอยู่ๆครับบนบันไดทางขึ้นไปชั้นสองเขาได้ยินเสียงเล็กๆแหลมๆของผู้หญิงเหมือนคนคุยกัน ตอนนั้นคุณอิดเขายอมรับว่าเขากลัวมากครับ แต่ตอนนี้มันก็จำเป็นแล้วที่จะต้องแหงนหน้าขึ้นไปเพื่อตรวจสอบเสียงปริศนาที่เขาได้ยิน ที่มุมเพดานชั้นสองใกล้กับหัวบันไดมีเงาทาบอยู่กับกำแพง ในตอนแรกเขายังเห็นได้ไม่ชัดนักแต่พอเขาเพ่งสายตาให้ชัดขึ้นหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆโผล่ออกมาจากความมืดครับ หน้าเรียบๆผมก้าวมวยรัดไว้บนศีรษะ ดวงตากำลังจ้องตรงมาที่เขาด้วยปากที่อมยิ้มเล็กน้อย และก่อนที่เขาจะขยับตาหลบ อีกหน้าก็โผล่ตามออกมาครับ ใบหน้านั้นอยู่ต่ำถัดลงไปเล็กน้อยเหมือนกำลังแอบซ่อนอยู่ด้านหลังคนแรก ลักษณะแบบเดียวกันทุกอย่างจนคิดว่าเป็นฝาแฝดกัน ผมทรงเดียวกันหน้าแบบเดียวกัน คุณอิฐบอกว่าตอนนั้นเขาช็อกจนหายใจไม่ออก ก่อนที่จู่ๆทั้งสองคนจะลุกพรวดขึ้นมาพร้อมกันจากมุมกำแพง ก้าวเร็วอย่างกับคนวิ่งขึ้นบันไดแล้วหัวเราะแบบเบาๆซ้อนกันสองเสียงครับ เสียงหัวเราะที่ได้ยินคือ
ฮิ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 
เสียงหัวเราะน่ากลัวแบบที่บอกไม่ถูกเพราะมันไม่เหมือนเสียงคนเป็นเสียงหัวเราะเหมือนเวลาคนแกล้งกัน ลักษณะเหมือนกับว่าสองคนนั้นเนี่ยพยายามที่จะแกล้งเขาครับ พวกเธอวิ่งขึ้นไปบนบันไดแล้วก็หายไปในเงามืดครับปลายสบายปลิวไหวตามจังหวะการก้าวเท้า เสียงฝีเท้าของพวกเธอดังเบาๆครับ คุณอิฐบอกว่าตอนนั้นเขาหลุดจากอาการช็อกแล้วหันหลังวิ่งทันทีเหมือนสัญชาตญาณเอาชีวิตรอดสั่งเข้ามาเอง คุณอิฐไม่รอช้าอีกต่อไปครับวิ่งไปที่หน้าเคาน์เตอร์กำลังจะเอื้อมไปหยิบกุญแจรถแล้วเขาก็ต้องชะงักแขนทันที เพราะตอนนี้ตรงหน้าประตูร้านด้านซ้าย หุ่นไม้ตัวหนึ่งยืนตรงกลางประตูพอดีจนเหมือนมันดักทางออกไม่ต้องการให้เขาออกจากฟิตเนสไป คุณอิฐยืนนิ่งไปเกือบนาทีครับก่อนจะคว้ากุญแจแล้ววิ่งออกจากร้านอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ในห้องฟิตเนส เขายังไม่ได้ปิดไฟยังไม่ได้ปิดประตูร้านรีบวิ่งขึ้นรถและไม่หันกลับไปดูแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ในวันรุ่งขึ้นครับเข้ามาที่ร้านแต่เช้าหุ่นไม้ทั้งสองตัวยืนกลับที่เดิมเขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครครับเพราะว่ากลัวทุกคนจะตกใจแต่ตัดสินใจแล้วว่าจะนำหุ่นทั้งสองตัวไปทิ้งแต่ก่อนที่จะนำไปทิ้งก็ได้มีการโทรไปหาพี่แชมป์ครับเพื่อที่จะถามข้อมูลว่าไอ้หุ่นตัวนี้เนี่ยที่พี่แชมป์แนะนำมามันทำให้เขาต้องไปเจอกับเรื่องที่น่าขนลุก พี่แชมป์ครับเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นความผิดของพี่แชมป์เองแหละที่ไม่ได้บอกคุณอิฐก่อนว่าเวลาที่เอาเขามาแล้วเนี่ย เขาให้อะไรดีๆกับเราทำให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะมากขึ้นเราก็ต้องตอบแทนเขาบ้างไม่ว่าจะเป็นการให้ดอกไม้ให้พวงมาลัยหรือเบสิกที่สุดก็คือการให้น้ำแดง แต่ตอนที่คุณอิฐเอาเข้ามาครับร้านคุณอิฐมีคนเข้าเยอะขึ้นเรื่อยๆเขากลับลืมหุ่นทั้งสองไปเลยไม่เคยแม้แต่ไปเช็ดฝุ่นนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณอิฐได้เจอกับเรื่องน่าขนลุกทั้งหมด สุดท้ายพี่แชมป์ครับได้ถามคุณอิฐอีกครั้งว่าอยากจะให้หุ่นทั้งสองอยู่ที่นั่นต่อไหมถ้าอยากก็ดูแลเขาให้ดีแต่ถ้าไม่ก็ส่งกลับมาให้พี่แชมป์เดี๋ยวเขาจะนำไปดูแลต่อเอง คุณอิฐฟังมาแบบนั้นครับก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเขาก็ไม่ได้สนใจหุ่นทั้งสองตัวจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าในทีแรกเขาก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยคิดว่าการที่ลูกค้าเข้าเยอะขึ้นน่าจะเป็นโปรที่เขาคิดขึ้นมาใหม่แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ลูกค้าได้เจอรวมถึงตัวเขาเองต้องเจอมันหนักหนาเกินกว่าจะให้หุ่นทั้งสองตัวอยู่ที่นี่ต่อไป เขาจึงได้ตัดสินใจส่งหุ่นทั้งสองไปให้พี่แชมป์ดูแลต่อครับ หลังจากนั้นมาร้านของพี่แชมป์ไม่ได้บูมคนไม่ได้เข้าเยอะอะไรครับเพราะมันก็เป็นแค่ร้านขายของเก่าแต่ก็ต้องบอกได้ว่าร้านของพี่แชมป์เองไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรภายในร้านเลย ต้องบอกครับว่าในปัจจุบันนี้ หุ่นทั้งสองไม่ได้ถูกขายไปไหนพี่แชมป์ยังคงเก็บรักษาอย่างดีเขาเอาวางไว้บริเวณหน้าร้านหากคุณผู้ฟังเดินทางไปเที่ยวจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือแล้วได้เจอกับร้านขายของเก่าที่มีหุ่นทั้งสองตัววางอยู่บริเวณซ้ายและขวาของประตูหน้าร้าน นั่นแหละครับคือร้านของพี่แชมป์และหุ่นตัวนั้นนั่นแหละครับที่มาของเรื่องราวขนลุกในวันนี้ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณอิฐครับที่เขาได้มีการไปประสบพบเจอกับเรื่องราวชวนขนลุกหลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะครับกับไอหุ่นไม้ตัวนี้ตามภาพปกที่ผมได้มีการใส่ไว้นั่นแหละครับ ไอหุ่นพวกนี้เนี่ยเรามักจะเห็นได้ตามโรงแรมเมื่อก่อนจะมีกันอยู่เยอะพอสมควรแต่สมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะครับนอกจากว่าจะไปพักในโรงแรมเก่าๆอาจจะมีพอให้เห็นอยู่บ้าง ส่วนเรื่องราวในวันนี้นะครับถามว่ามันน่ากลัวไหมตอนที่ได้เจอหรือว่าพฤติกรรมของสิ่งเหนือธรรมชาติในเรื่องเนี่ยมันก็น่ากลัวพอสมควรนะโดยเฉพาะการชะเง้อหน้ามาดูจากบริเวณบันได เสียงหัวเราะอะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่า ก็ต้องบอกจริงๆว่าเขาเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้มาร้ายนะครับเหมือนเขาจะมาช่วยด้วยซ้ำคุณอิฐเองอาจจะไปละเลยเขานะครับซึ่งก็เข้าใจได้ทั้งหมดหลังจากที่ฟังพี่แชมป์บอก สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ฟังกันมาจนจบถึงตรงนี้นะครับผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องลาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่สำหรับผีเล่าเรื่องใน อี พี หน้าลงทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอผีทุกคนครับ